ค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องที่สองนะคะ สัตว์และพืชน่ารู้ค่ะ ของสัตว์นะคะ หากสังเกตรอบๆตัวเรานะคะ จะพบว่าสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่นะคะ ซึ่งสัตว์ส่วนใหญ่ จะมีโครงสร้างภายนอกของสัตว์ต่างๆนะคะ มีลักษณะและหน้าที่นะคะ แตกต่างกันไปนะคะ เพื่อให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในสิ่งแวดล้อมค่ะ หน้าที่ สี่สิบแปด นะคะ ให้นักเรียน โยงเส้นจับคู่ภาพนะคะ อวัยวะของสัตว์กับชื่ออวัยวะให้สัมพันธ์กันนะคะ นักเรียนทำการโยงเลยค่ะ ที่ สี่สิบเก้า นะคะ หน้า สี่สิบเก้า เป็นเรื่องอวัยวะภายนอกของสัตว์นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนเขียนตรงคาดคะเนนะคะว่าอวัยอวัยวะภายนอกของสัตว์แต่ละส่วนนะคะ ล้วนทำหน้าที่ต่างกันค่ะ ใครเขียนเสร็จแล้วนะคะ ตรงคาดคะเนคำตอบให้นักเรียนเปิดไปหน้า ห้าสิบ ค่ะ หน้า ห้าสิบ นะคะ ให้นักเรียนสังเกตอวัยวะภายนอกของสัตว์นะคะ ตัวอย่างคุณครูให้นักเรียนวาดรูปแมวเนาะ แล้วก็เขียนโยงอวัยวะภายนอกของสัตว์มาให้คุณครูนะคะ หรือนักเรียนจะติดรูปก็ได้นะคะ ค่ะ ต่อไปพอนักเรียนวาดรูปเสร็จ เขียนโครงสร้างภายนอกสัตว์เสร็จ ให้นักเรียนเปรียบเทียบหน้าที่ของอวัยวะภายนอกของคนและสัตว์นะคะ ค่ะ ใครทำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูมีเฉลยให้นะคะ ท้ายคลิปนะคะ นักเรียนสามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียน ดูนะคะจากกิจกรรมนะคะ ทำให้นักเรียนนะคะทราบว่าสัตว์ส่วนใหญ่นะคะ มีอวัยวะภายนอกนะคะทำหน้าที่เหมือนกับอวัยวะภายนอกของคนนะคะ นักเรียน เช่นนะคะ นักเรียนดูนะคะ ตา ตามีหน้าที่มองดูสิ่งต่างๆ คนกับสัตว์มีอวัยวะคล้ายกันนะคะ ภายนอก จมูก จมูกหายใจและดมกลิ่น ปาก ปากกินอาหารและส่งเสียงร้องนะคะ หู หูฟังเสียงต่าง ฟังเสียงต่างๆนะคะ ขาและเท้านะคะ ใช้เดินวิ่งและรับน้ำหนักตัว ต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์นะคะ ที่อาศัยอยู่บนบกนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างมาสามชนิดนะคะ เช่นนะคะ เสือ นักเรียนเคยเห็นเสือไหมคะ อ่ะเสือ เสือใช้ขาและเท้านะคะ ในการเคลื่อนที่บนบกค่ะ ต่อไปนกค่ะ นกนะคะ ใช้ปีกในการบินค่ะ ต่อไปคือลิง ลิงใช้เท้าและหางนะคะ ในการเคลื่อนที่นะคะ แล้วก็ปีนป่ายบนต้นไม้ค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำนะคะ คุณครูยกตัวอย่างมาคือปลาเนาะ ใช้ครีบแล้วก็หางนะคะ ในการทรงตัวแล้วก็ว่ายน้ำนะคะ ค่ะ ต่อไปให้นักเรียนเปิดนะคะ หน้าที่ห้าสิบสามนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ พัฒนาผู้เรียน พัฒนาการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ นักเรียน ค่ะ ให้นักเรียนนะคะนำภาพเลขอวัยวะของสัตว์นะคะ มาเติมลงในช่องว่างขวามือให้ถูกต้องนะคะอันนี้เป็นรูปสุนัขเนาะ อ่าเรียนใส่เลยนะคะ อ่าใครเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำอันที่สองค่ะ เขียนชื่อสัตว์และแหล่งที่อยู่นะคะ แล้วก็ขีดเครื่องหมายถูกนะคะ อวัยวะภายนอกที่สำรวจพบนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำงานให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ใครทำไม่ได้นะคะ สามารถดูเฉลยท้ายคลิปได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูมีให้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ไปไหนมาไหนอย่าลืมสวมแมสนะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า